ค่ะวันนี้ก็มีพนักงาน1อัตรานะคะ มาช่วยเก็บ ขี้ช้างนะคะ มาช่วยเก็บ ทำความสะอาดหลัก พี่ปอยฝ้ายนะคะ ค่ะก็มี พนักงาน1อัตรานะคะ มาให้กำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจคุณพ่อนะคะ
3 40
น้อง40นะคะ น้อง40มาให้กำลังใจคุณพ่อนะคะ จะมาช่วยเก็บขี้ช้างนะคะ สุนัขคู่ใจของพ่อควานนะคะ ค่ะ ค่ะก็มาช่วยเก็บขี้ช้างนะคะ <laughs> มาให้กำลังใจนะคะ40ทำไมยืนมองหน้าพี่ปอยฝ้ายคะ40เอาคือไปนั่งไก่แถบอะที่นี่ พี่ปอยฝ้ายก็ยิ้มใส่น้องนะคะ ยิ้มใส่40นะคะ ทำไมไปนั่งใกล้กันจังเลย ค่ะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ กดติดตามช่องช้างเปิดใหม่นะคะ ช่องสีดอปอยฝ้ายด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋า